เพราะว่า ตั้งว่าหน่อยตั้งว่าหน่อยกับซ้ำอีกกี่ละ
แต่ว่ามันใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเนาะ
อืม กี้เขาไม่ได้เล่นด้วยนะกี้ เขาสิยำมึงด้วยนะ โอ้ยเอา นี่ซ้ำนี่แหละผมก็เคยได้ยินมันเห่านี่แหละ เลี้ยงมาสองปีมันก็เห่านี่แหละ
เฮาเป็นเลยสิเห็นว่า
หันนะ โอ้โห กี้ กี้กินขี้วัวไหม กี้กินขี้วัวไหม ไปเดี๋ยวเข้าไปดู กี้ต้องเฝ้าวัวดิ <laughs> ไปพอแล้ว <laughs> มาเลย มามามา มามาเขาไม่เล่นด้วยแล้วนะ มาเร็ว